ใจเอ๋ สวัสดีครับ J J C C มีแต่ได้ไม่มีเสียครับตามมาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 26 นะครับธันวาคมปีพ.ศ. 2556 ตอนนี้บรรยากาศทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดก็หนาวนะครับตอนนี้ผมก็เลยมายืนถ่ายที่ พาหนะคู่ชีพนะผมมีพาหนะคู่ชีพหลายคัน ก็มายืนเท่ๆหล่อเท่านี้นะอย่าว่าเขาตัวเอง เขาเนี่ยหล่อแล้วตัวเองนะก็ไม่เป็นไร ล้อเล่นนี่ก็ปรุงแต่งนะครับก็เลยใช้บรรยากาศท้ายรถ คู่ชีพ เดินทางไปไหน ถ้าตะบุกตำบันหน่อยก็ต้องใช้อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดจะไปยืดก็ต้องใช้อย่างนี้ ผมไม่ชอบยืดพูดเล่น วันนี้จะมาคุยธรรมะกัน ในหัวข้อเรื่อง ทุกเรื่องที่รู้ปรุงแต่งทั้งนั้น แต่ไม่รู้ เป็นคลิปสั้นๆเอาไว้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลักๆคืออยากจะโชว์ผ้าพันคอด้วยเสื้อด้วยเพราะมันหล่อไม่รู้สิช่วงนี้อากาศมันหนาว นะฮะกรุงเทพก็หนาวนี่บ้านผมอีกแห่งในต่างจังหวัดก็หนาวตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 17-18 องศาไม่เป็นไรเอาละครับ อาศัยความหนาวเนี่ยไหลไปตามน้ำใส่ผ้าพันคอเสื้อเท่ๆแล้วก็จะมานั่งคุยตรงนี้นะครับว่าทุกเรื่องที่รู้ปรุงแต่งทั้งนั้นแต่เราไม่รู้เนี่ย มันเป็นอย่างไร คืออย่างนี้ครับท่านผู้เจริญครับขออนุญาตนั่งแบบนี้นะครับ ก่อนจะพูดเรื่องนี้ท่านฟัง กราบด้วยความเคารพครับ ผมจบจิตในการปฏิบัติธรรมมานานแล้วนะครับผมเนี่ยพ้นเกิดพ้นตายแล้ว ผมจึงอยากมาแบ่งปันความรู้อันนี้กับท่านผู้เจริญ หากท่านนักธรรมะผู้มากไปด้วยปัญญามาดูคลิปนี้โปรดเข้าใจไว้ด้วยว่า หากท่านมีเจตนานะครับ คือ คิดเอาไว้เสมอว่า ตายแล้วไม่ต้องการเกิดต่อไปหรือเห็นโทษภัยของการเวียนเกิดตายในวัฏสงสารเมื่อท่านมาปฏิบัติธรรม แน่นอนสติปัญญาคือเรื่องความเข้าใจที่ถูกต้องถึงที่สุดคือการบรรลุธรรมแต่ในตอนนี้ ท่านต้องเข้าใจว่า เรามีความมุ่งมั่นอยู่แล้วว่าเมื่อเราไม่ต้องการเกิดต่อไปก็เป็นอันหวังได้แค่นี้เองทีนี้วันนี้ทำไม ผมจะพูดเรื่อง ทุกเรื่องที่รู้ ปรุงแต่งทั้งนั้นแต่ไม่รู้ หมายถึงว่าทุกวันนี้เราอยู่กับเรื่องปรุงแต่งสารพัดเรื่องเลย แต่เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ได้ปรุงแต่งเหมือนไม่ได้คิดตัวอย่างเช่นผมให้ดูแบบนี้ สมมติว่านี่ผมเดินมาที่รถนะฮะ มันมีความรู้สึกด้วยความเสพคุ้นเคยชินเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยมันไม่ได้พูดนำในใจนะครับมันไม่มีภาษามันไม่มีสมมุตินะครับผมแต่มันก็ปรุงแต่งคิดอะไรสักกระเบือบ้าบอไปเรื่อยเปื่อย สมมติผมเดินมาที่รถผมอยากทำงี้ เพื่อ เอาเลขมาแล้วผม นี่หากมีคนมาถามว่าอาจารย์แดงครับอาจารย์หมดฤทธิ์ทำอะไรครับ เพราะถูกสอนมามันก็รีบเอาสมมุติปรุงแต่งไปยัดใส่ทันทีบอกว่าอาจารย์ครับทำอะไรครับบอกอ๋อผมเปิดประตูครับ เพื่อหยิบของครับหยิบกระเป๋าครับ ผมเปิดประตูเพื่อหยิบของนี่ แต่เวลามันทำอย่างนี้ ปุ๊บมันเดินมาเลยนะออกมาจาก สมมติว่า เอาตรงนี้นิดนึง ผมเดินมาจากตรงหน้าบ้าน มันคิดไว้เรียบร้อยแล้วมันก็เดินมาเลย บอกโอ้ อย่างนี้เลย แล้วก็คว้าเอาไอ้นี่ออกมาแล้วก็จะเดินไปอะไรก็ตามแต่ ทำไปโดยอัตโนมัติครับ ปรุงแต่งไม่มีครับมันไม่ได้บอกว่า มีเราเอามือซ้ายเปิดประตู หยิบถุงหยิบกระเป๋าแต่มันก็ปรุงแต่งมันคิดอะไรไม่ทราบซึ่งสมมุติไม่มีเรียนธรรมะต้องคิดว่าเราเนี่ยขอโทษนะครับ คิดว่าเราเป็นหมาเป็นแมวเนี่ยแม่งเข้าใจโคตรง่าย จริงๆ ผมไม่ได้ดูถูกว่าคุณเป็นหมานะประทานโทษจบจิตไปแล้วถึงกล้าพูดแบบนี้ เมื่อคุณฟังแล้ว คุณโกรธผมนั่นคือปรุงแต่งไปแล้วที่บอกว่า ต้องคิดว่าเราเป็นหมาคุณอาจจะไม่พอใจว่าคิดว่าเป็นหมาผมไม่ได้ว่าท่านจะเปรียบให้ฟัง หมามันก็ปรุงแต่งคนก็ปรุงแต่งแต่มันปรุงแต่งอะไรไม่ทราบ ไม่เกี่ยวกับสมมติเหมือนกันผมทำอย่างนี้ คนถามว่าอาจารย์ทำอะไรครับผมก็ต้องบอกว่าเปิดประตูรถครับเอากระเป๋า แต่ทุกสิ่งอย่างที่เป็นสิ่งรู้ของจิตนั้น ปรุงแต่งไม่มีสมมติไม่มีแต่เราไปคิดว่าเราปรุงแต่งติดสมมติความจริงไม่ใช่ คลิปวันนี้นะครับผมมันไม่ได้จบเบ็ดเสร็จหรอกเดี๋ยวต้องมีการขยายความ อีกเยอะครับ ผมจำเป็นต้องขยายความอีกเยอะอีกมากมายเพื่อท่านเกิดความเข้าใจไม่ได้จบแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นการเรียกน้ำย่อยเรียกขอนั่งหน่อยนะครับ ก็คือไม่มีอะไรหรอกอยากโชว์ความหล่อถุงเท้าเขาเท่กางเกงดำผ้าพันคอสีทอง เสื้อก็สีทองหล่อที่ไม่มี พอพูดแบบนี้คุณก็หมั่นไส้ผมบอกอีตาหมดฤทธิ์ผมยาวนี่ กวนสระอินตีนกวนบาทาเนี่ย ปรมาสไปแล้วนะ สวยนะครับผม ดูตลกลายนะบอกให้รู้ก่อน ผมน่ะติดหล่อติดติดเดียวแต่อาจจะติดเยอะก็ได้ คืออย่างนี้ครับท่านผู้เจริญครับ เรื่องบุญกุศลก็ปรุงแต่งนะครับ บาปหยาบชั่วก็ปรุงแต่งนะครับ คู่มือปฏิบัติธรรมก็ปรุงแต่งตำราธรรมะธรรมโมปรุงแต่ง การ มีจิต นะฮะเป็นเมตตาเป็นกุศล มีเมตตาพรหมวิหารสี่ไม่ถือโทษโกรธเขาก็เป็นเรื่องปรุงแต่งนะครับฟังแล้วน่ากลัวไม่ที่รักจ๋า เรื่องบุญเรื่องกุศล ที่รัก คนเนี่ยอยากมีบุญกุศลอยากมีสติปัญญา อยากมีสติไม่เผลอไม่หลง ก็เป็นปรุงแต่งครับเกิดมาเคยฟังนี่ไหมไม่เคยหรอกฟังแล้วหนาวสถาน ไม่เคยฟังหรอกแล้วไม่มีใครกล้าพูดอย่างนี้ด้วยเพราะตบจิตไปแล้วแม่งสะใจสะใจ สะใจการทำอย่างนี้เป้าหมายเจตนาต้องการโชว์ถุงเท้าสีแดงเท่มาก มุกเขาแยะมุกเขาเยอะถุงเท้าสีแดงอีก พวกเรามักคิดว่าการไม่ถือโทษโกรธเขาการมีจิตเมตตา การมีจิตเป็นกุศลเป็นบุญมันเป็นความนึกคิดปรุงแต่งไปตามคำสอนเราอยากเข้าถึงตรงนั้น ตามทันเนี่ยที่รักจ๋า อย่าโกรธผมเลยที่รักจ๋านี่นั่งยองๆคุยกันแล้วนะครับตามทันไหม มีความสุขใช่ไหม แต่เนื่องจากว่าคุณเกิดมาคุณไม่เคยฟังเรื่องแบบนี้มันจึงเข้าใจไม่ได้หรือแม่งแทบจะบ้ากะโหลกแตกตาย เวลานี้เราอยากจะได้แต่สิ่งดีๆถูกใจ มันปรุงแต่งทุกเรื่อง การมีจิตเป็นกุศล หรือจิตอกุศลมันปรุงแต่งทั้งคู่แต่พิสูจน์ไม่ได้ว่า จิตเป็นกุศลเป็นอย่างไร จิตเป็นอกุศลเป็นอย่างไรก็ต้องเอาปรุงแต่งตรงไหนมาขยายความ ฟังแล้วมีความสุขไหม ความสุขก็ได้ความไอ้คำว่าความสุข for fun นี่เป็นการยียวนกวนอารมณ์ของ ตีเมต่อยโจ๊กได้ก็ไม่น่าเกลียดหรอกหรือไม่ก็ของหลวงปู่แซงยอหัวหมาก็ประมาณนั้น เลยบอกว่า คุณเกิดมาคุณไม่เคยฟังหรอก จิตที่เราอยากมีจิตเป็นกุศลเพราะคิดว่าเมื่อจิตเป็นกุศลแล้วจิตมีปัญญาจิตมีธรรมะ เห็นไหมปฏิบัติธรรมยังเลือกข้างจะเอาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นถือเป็นเหตุให้ มีการเวียนเกิดเวียนตายในภพชาติไม่จบสิ้น หากปรารถนาพระนิพพานจะต้องไม่สนใจกับสิ่งเหล่านี้เพราะสิ่งปรุงแต่งเรื่องความหมายตามปรุงแต่ง มันไม่ใช่เรื่องมีอยู่จริง หรือเรื่องหมดไปฟังแล้วเข้าใจไหมครับเรื่องปรุงแต่งจึงไม่ใช่เรื่องมีอยู่ หรือหมดไปหรือไม่มีมันไม่เกี่ยวกับสมมติเราปรุงแต่งเรื่องสักกระเบือบ้าบอหาเหวอะไรก็ไม่รู้มาพูดหาเหวสักกระเบือบ้าบอก็เป็นความสมมติปรุงแต่งคุณฟังแล้วกระชากอารมณ์กระชากใจดีไหมล่ะ อะไรยิ้มได้นะ คุณนั่นแหละ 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 พร้อมจะจบกิจ จริงไหม คุณพร้อมจะจบกิจคุณฟังผมคลิปนี้ย่อๆเดี๋ยวอีกหน่อยจะขยายความให้ยืดยาวฟังแล้วมึนกะโหลกแตกคิดตามไม่ทันอาจจะ กะโหลกแตกบ้าไปเลยแต่เข้าใจได้ก็มีสิทธิ์เป็นอันหวังได้ เข้านิพพานในชาตินี้ทุกคนธรรมะมันง่ายมาก การมีจิต อยากมีอุบายฝึกปฏิบัติอย่างนี้ อย่างนี้นี่ อย่างนี้ หรืออยากอย่างนี้ ปรุงแต่งทั้งนั้นความคิดปรุงแต่งมันชี้นำทำอย่างนี้เลย ทำอย่างนี้เลย ทำอย่างนี้เลยทำอย่างนี้เลย แล้วจะได้อย่างนู้นอย่างนี้กระเจิดกระเจิงไปหมด เป็นเพราะท่านเกิดมาท่านไม่เคยได้ยินใครมาอธิบายในลักษณะแบบนี้ ฟังแล้วมีความสุขนะครับ บอกแล้วว่าจิตฝึกไม่ได้ มันประภัสสรอยู่แล้วแต่เป็นเพราะอวิชชาคือไม่เข้าใจไม่รู้ ไปหลงไหลกับเรื่องปรุงแต่ง ไปคว้าเอาเรื่องปรุงแต่งมาเป็นแก่นธรรมแบบคลิปที่แล้วที่ผมอัปโหลดไป สรุปคือตอนนี้พูดให้ฟังง่ายๆคือว่านี่เป็นทำไมผมจึงใช้คำว่ายืมภาษามาพูด ทุกคนบนโลกเวลาสอนธรรมะกัน ทั้งลูกศิษย์และอาจารย์ ต่างเชื่อไปในสมมติปรุงแต่งที่เอามาพูดคุยกันเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นมันมีอย่างนั้นจริงๆแล้วก็อยากทำให้มันได้เข้าถึงอะไรๆแบบที่เราเอาปรุงแต่งสมมติไปใส่กับมันแล้วอยากได้ ไปไม่รอดครับผม การทันฮะ หากปรารถนานิพพานในชาตินี้จริงๆ คุณต้องฟังอาจารย์แดงอีกมากๆอีกเยอะๆอย่าไปสนใจอะไรๆเลย ทุกสิ่งอย่างที่เป็นสิ่งรู้ของจิตผ่านเข้ามา รับรู้ทางทวารทั้งห้า มันปรุงแต่งไปเรียบร้อยแล้วที่รักจ๋า แต่มันปรุงแต่งเป็นอะไรไม่ทราบภาษาไม่มีแต่มันก็ปรุง การปรุงแต่งมันไม่ได้ให้คุณให้โทษจนกว่าเราไปถือครองแล้วไปบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พอไปพิสูจน์ทราบว่าให้คุณอย่างไรให้โทษอย่างไรก็ปรุงแต่งตัวใหม่มาขยายความอีก นี่แหละ ฟังคำอธิบายแบบนี้แล้วมีความสุขไหมล่ะมีความสุขนะเนี่ยคุณคือคนเก่ง คุณคือคนเก่ง คุณคือคนเก่งคุณคือคนเก่งคุณคือคนเก่ง คุณนั่นแหละจะจบกิจชาตินี้ ฟังแล้วอย่าบอกว่าโอ้ไอ้นี่กวนตีนนะเห็นไหม คุณฟังไปคุณก็ปรุงไปเรื่อย การฟังผมก็ต้องอาศัยปรุงแต่งเขาเรียกว่าใช้สังขารบอกเรื่องวิสังขาร สังขารแปลว่าปรุงแต่ง วิสังขารคือสิ่งที่ไม่ได้ปรุงแต่งสิ่งที่ไม่ได้ปรุงแต่งก็คือจิตหรืออาการยังไม่ตาย แต่ก็ต้องใช้ปรุงแต่งสังขารไปเล่าให้ฟังไม่งั้นคุณตามไม่ทันเข้าใจไม่ได้ ผมยืนท้ายรถงี้คนอาจจะหมั่นไส้ว่าโอ้ ดูเหมือนจิ๊กโขเตะท่าน่าดูมันเรื่องผมแต่ ผมกำลัง ลูกหยอดใส่คุณ เหมือนกับยั่วยุให้คุณรู้สึก มีอารมณ์กระชากจิต อาจารย์อยากกราบเรียนท่านผู้เจริญที่เคารพว่าการปรุงแต่งทุกเรื่องนั้น มันไม่ได้มีความหมายเป็นหรือไม่เป็นอะไรแบบที่เราเสกคุณและถูกสอนมา จิตกุศลก็ปรุงแต่งจิตอกุศลก็ปรุงแต่งทุกเรื่องที่รับรู้มาตั้งแต่เกิดมาจนป่านนี้มันปรุงแต่งทุกเรื่องมันทำอะไรท่านไม่ได้เข้าใจไหมครับดังนั้น เมื่อท่านเข้าใจแบบนี้แล้ว ผมบอกท่านเลยว่า ท่านก็จะมีปัญญามีความสุข เป็นอันหวังได้ฟังอาจารย์DaengGuitarแล้วได้จบจิต เป็นอันหวังได้ว่าฟังผมแล้วดูคลิปธรรมะจิตประภัสสรเยอะๆ ดูคลิปห้ามฝึกจิตอยู่แสวงหาพระนิพพาน ไปหาหนังสือความเข้าใจที่ถูกต้องถึงที่สุดคือการบรรลุธรรมเขียนด้วยอาจารย์หมดฤทธิ์คือผมเนี่ยอ่านด้วยจะเข้าใจแล้วไปดูในเว็บไซต์อาจารย์DaengGuitar .com ก็ได้จะมีหนังสือให้โหลด2เล่มคือหนังสือโชคดีไม่ปฏิบัติธรรมจึงดับทุกข์ได้กับหนังสือห้ามฝึกจิตไปดูถ้ามีให้โหลดอ่าน2เล่มเพราะ2เล่มนี้ไม่มีขายครับ จึงอยากกราบเรียนว่าพูดมา มันก็เหนื่อยพอสมควรเพราะอะไรเพราะผมใช้แรงเยอะผมขอนั่งนิดนึงบรรยากาศดีๆขอยืมภาษามาสรุปให้เกิดความเข้าใจว่าการปรุงแต่งมันไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าเรื่องนั้นจะเอาสมมติปรุงแต่งภาษาอะไรไปใส่ แต่เวลานี้คนกำลังอยากได้อะไรตามที่ปรุงแต่งสมมติมันบอกเราเช่นอยากมีจิตเป็นกุศลอยากมีจิตไม่เผลอไม่หลงไปถามตอบปัญหาธรรมะบ้าบอคอแตกทำอย่างไรถึงไม่เผลอไม่หลงทำอย่างไรถึงรู้เท่าทันนี่มันเรื่องปรุงแต่ง นี่เรื่องปรุงแต่งนะจ๊ะตีเมต่อช่วงไหนเข้าใจไหมจ๊ะทำไมต้องทำงี้ด้วยโอ้ยปิ้ว ปิ้ว ปิ้วตีเบต่อช่วงไหนปิ้วเดี๋ยวผมก็กวนตีนคุณเลยไหมเนี่ยดูท่าทางเด็กคนอารมณ์เนี่ยยังมีปิ้วมาทำอะไร ปิ้วไม่มาทำเนี่ยตีเมต่อช่วงไหนอุ้ยอุ้ยอะไรเดินคิงคองเนี่ย มีท่าเดินคิงคองอ่ะผมมันหนาวทำไมร้อนๆอ่ะ เขาเรียกว่าท่าคิงคอง ท่าเดินคิงคองใครที่ท่า ปิ้ว ปิ้วฟังเลย ฟังแล้วว่าโอ้ยอันนี้หมั่นไส้อะเอาเข้าไปแล้วนะผิดกับพระบท10เนี่ยปรมาสเนี่ยโดนเข้าไปแล้วเห็นไหม จบจิตไปแล้วนะครับถึงทำอย่างนี้ได้บอกไว้เลย ไว้ผมอย่างนี้แหละครับผม เมื่อเข้าใจแล้ว อยู่กันไปอย่างนี้นะครับก็พูดให้ฟังมาให้เกิดความเข้าใจว่าทุกเรื่องที่รู้มามันปรุงแต่งทั้งนั้น แต่เราเหมือนไม่รู้ตัวไม่เข้าใจมัน นะครับ ตรงนี้ไม่มีรายละเอียดอะไรขยายความแต่พูดให้ฟังย่อๆก็คือว่า อยากมีจิตเป็นกุศลอยากมีจิตแบบไม่เผลอไม่หลงอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นทุกเรื่องปรุงแต่งทั้งนั้น ซึ่งมันไม่ได้มีอยู่จริงนะครับแล้วครับก็ พูดกันมาเหนื่อยแล้วก็ผมก็ คงจะต้องนั่งนิดนึง แล้วก็ อยากกราบเรียนผู้เจริญว่า อย่าถือสากันนะผมพ้นไปแล้วพ้นเกิดพ้นตายแล้ว จึงอยากแบ่งปันความรู้ความเข้าใจตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ท่านที่มีโอกาสรับชมคลิปธรรมะตรงนี้จงเป็นผู้ที่มีปัญญาแล้วก็ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เทินนิพพานังเราทุกขังและขอให้ท่านจงอย่าได้เจ็บอย่าได้จนโชคดีมีความสุขนะครับประสบความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่กรุณาออกหยอดนิดนึงนี่เป็นปีใหม่นะ ขอส่งเป็นสกสปีใหม่ไว้ด้วยว่านะขอให้ท่านมีความสุขความเจริญตลอดปีพ.ศ. 2557 นะครับด้วยความรักและคิดถึงซึ่งกันและกันขอบคุณมากครับกราบสวัสดีครับ